ทำบุญแบบนี้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ อย่าชะล่าใจรีบทำเลย ชีวิตรุ่งโรจน์ โชคลาภการเงิน การงานราบรื่น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ความลับของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่คุณต้องทำความเข้าใจ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหรือคนที่มีเส้นกากบาทระหว่างเส้นสมองและเส้นใจ มีความพิเศษแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างไร มีคนบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีเทวดา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองจริงหรือ นอกจากจะมี sixth sense หรือสัมผัสที่หกแล้ว คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีอะไรเป็นพิเศษอีกบ้าง คุณลองยกมือขึ้นแล้วสำรวจดูว่าบนฝ่ามือของคุณนั้นมีเส้นลายมือที่เป็นเครื่องหมายกากบาทที่อยู่ตรงกลางระหว่างเส้นสมองและเส้นหัวใจหรือไม่ และลองคิดย้อนกลับไปในอดีตว่าคุณเคยมีเรื่องราวใดบ้างที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีสัมผัสที่หก คุณเคยมีลางสังหรณ์เรื่องใดที่มันเคยมาเตือน และเกิดขึ้นจริงบ้างบางคนมีเซนส์ที่เตือนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า บางคนมีเซนส์ระลึกถึงเรื่องราวในอดีตชาติได้ บางคนมีเซนส์เรื่องเนื้อคู่ เช่นหากช่วงใดที่มีเกณฑ์ที่จะเจอเนื้อคู่ก็มักจะฝัน ฝันเห็นงูบ้างหรือมีลางสังหรณ์อื่นๆมาเตือนบ้าง แต่ละคนก็จะมีประสบการณ์สัมผัสที่หกที่แตกต่างกันออกไป สิ่งนี้นั้นนับเป็นความพิเศษที่สวรรค์ให้มา แล้วคุณล่ะ ถ้าคุณมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ คุณเคยมีเซนส์อะไรบ้าง เม้นมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ และนอกเหนือจากความลี้ลับในเรื่องราวลางสังหรณ์ที่แม่นยำแล้วนะคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ยังมีความพิเศษในเรื่องวาจาสิทธิ์ด้วยนะคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีเทวดาคุ้มครองจริงหรือไม่ลองสังเกตดูว่าทุกครั้งนะคะที่เราเผชิญชะตากรรม ที่เหมือนกับว่ามันรุนแรงมาก แต่ทุกครั้งเราจะเอาตัวรอดมาได้ทุกครั้ง แม้ว่ามันจะกระท่อนกระแท่น เทวดาท่านไม่เคยปล่อยให้เราตาย ท่านจะคอยเฝ้ามอง หากตัวคุณเป็นคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ คุณลองสังเกตตัวเองว่าชีวิตของคุณนั้นโดนทดสอบหนักหนาสาหัสจริงหรือไม่ บางคนอาจจะเป็นลูกของคนรวยชีวิตเหมือนจะดีมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะมีเวลาที่ชีวิตมันดิ่งลงอย่างสุดๆ บางคนถึงขนาดที่ว่าแทบจะไม่มีกินเลย ชีวิตโดนโกง โดนหักหลัง โดนทรยศ บางทีก็คนใกล้ตัวที่เรารักที่เราไว้วางใจนั่นแหละ โดนคนรักนอกใจบ้าง โดนเพื่อนฝูงหักหลังทรยศบ้าง ทำงานหุ้นกับคนอื่นก็โดนเอาเปรียบ หรือแม้กระทั่งเวลาที่รับมรดกจากพ่อแม่ คุณลองสังเกตดูว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะได้รับมรดกตกทอดน้อยที่สุด ในบรรดาพี่น้องนั่นเอง หวังดีกับใครก็มักจะโดนหักหลัง ยื่นมือเข้าไปช่วยใครด้วยจิตที่บริสุทธิ์ แต่เขากลับไม่เห็นคุณค่าความดี แถมตลบหลังเรา ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจอีก ทำคุณคนไม่ขึ้นนั่นเอง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ รับบัญชาจากสวรรค์มาชดใช้กรรม มาพิสูจน์ตัวเองจึงต้องเผชิญวิบากกรรม ครั้งแล้วครั้งเล่า จนกว่าจะหมดกรรม ต้องรอสังเกตว่า แม้ว่าวิบากกรรมของเราจะรุนแรงแค่ไหน แต่ถึงเวลาที่เราประสบอุปสรรคที่มันหนักหนา เจอปัญหาที่มันหนักๆ สุดท้ายเทวดาท่านจะมาช่วย ให้เราพ้นจากเหตุการณ์ร้ายๆได้ทุกครั้ง ลองมองย้อนกลับไปในอดีต เหตุการณ์แบบนี้นั้นคุณเคยเจอมากี่ครั้งกี่หน บางครั้งสงสารคนอื่น ยื่นมือเข้าไปช่วยแต่คนที่ซวยกลับเป็นเรา เขาสบายไปไม่เว้นแต่มีเรื่องเล็กๆน้อยๆ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีทุกระดับชนชั้น บางคนรวยรวยมากก็มี แต่ก็ต้องเจอกับวิบากกรรมบางอย่าง แม้จะรวยแต่ก็ดูเหมือนว่าชีวิตนั้นไม่ตอบโจทย์ และบางคนอาจจะรวยมาก แต่ถึงเวลาดิ่งก็ดิ่งจนสุดๆ เอาจนหมดตัวก็มี โดนคนอื่นโดนคนใกล้ตัวหักหลังคดโกง หมดตัวเพราะคนอื่น บางคนแม้จะมีเงินทองร่ำรวยมหาศาล แต่กลับเกิดความเบื่อหน่ายหนีออกไปบวช ไปศึกษาเรื่องราวของศาสนา ไปศึกษาเกี่ยวกับพลังลี้ลับ นี่เป็นลักษณะของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ บางคนก็อุทิศตัวเองเพื่อส่วนรวม แบบนี้เรียกได้ว่าทำตัวเอง ชดใช้กรรมด้วยการทำให้ตัวเองลำบาก ทำตัวเองด้วยความเต็มใจ เต็มใจที่จะขัดเกลาตัวเอง เต็มใจที่จะชดใช้กรรมให้ตัวเอง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เหมือนคนที่มีสองร่างอยู่ในร่างเดียว บางครั้งจะดูเป็นคนที่อ่อนโยน แต่บางครั้งก็จะดูเป็นคนที่ห้าวหาญ ชีวิตก็จะมีขึ้นมีลง ไม่ค่อยจะเป็นชีวิตที่ราบเรียบ เวลาขึ้นก็จะขึ้นแบบไม่ได้ตั้งตัว เวลาลงก็จะลงจนน่าใจหาย นี่คือบทพิสูจน์ที่รุนแรงที่สวรรค์ส่งโจทย์มาให้เราพิสูจน์ตัวเอง มาพิสูจน์ความแกร่ง มาพิสูจน์ความอดทนของเรา คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะเป็นคนที่มีเซนส์ มีสัมผัสที่หก และก็สนใจในเรื่องของพลังจิต เรื่องของปรัชญา เรื่องของศาสนา เรื่องของพลังลี้ลับ พลังที่มองไม่เห็น และบางคนนั้นสามารถที่จะสื่อสารกับจิตวิญญาณได้ บางครั้งแม้จะอยู่คนเดียว แต่เรากลับมีความรู้สึกว่ามีใครอยู่ใกล้เรา อยู่ใกล้ๆกับเรา มองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้ แต่บางครั้งได้กลิ่นบุหรี่ บางครั้งได้กลิ่นควันธูป บางครั้งได้กลิ่นน้ำหมาก บางครั้งได้กลิ่นน้ำหอม บางครั้งบางคราเราอาจจะเคยเดินทาง ไปในที่ที่เราไม่เคยได้ไปเลย แต่ในความรู้สึกของเรานั้นแล้วกลับมีความรู้สึกว่า เราคุ้นเคยกับสถานที่นี้มากๆ มันเหมือนกับว่าเราได้เคยมาแล้ว แต่ตรงนี้เราเคยมา เราเคยเห็น เราคุ้นตา เราเคยมาเยือนแล้ว มั่นใจถึงขนาดนั้น แต่ในความเป็นจริงนั้น ชาตินี้ทั้งชาติเราก็ยังไม่เคยไปเลย ความรู้สึกมันคุ้นเคยมาจากอดีตชาติ เป็นเพราะจิตเรานั้นมันสัมผัสถึงอดีตชาติได้ ความผูกพันกับสถานที่นั้นๆ กับสิ่งนั้นๆ มาตั้งแต่อดีตชาตินั่นเอง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เกิดมาตามบัญชาสวรรค์ เพื่อมาฟันฝ่า เพื่อให้มาทดสอบ เพื่อให้มาขัดเกลากิเลส และให้เรามาสร้างบุญบารมี เราจึงเจอบททดสอบมากมายกว่าคนอื่น แต่เทวดาท่านก็ไม่ได้ใจร้ายกับเราเกินไป ยามใดที่เราขัดสนหมดหนทางสุดๆ เทวดาท่านก็จะมายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรา อยู่ๆก็มักจะมีสิ่งดีๆเข้ามา มาค้ำมาช่วยเพื่อให้เรานั้นผ่านไปได้ มันจะเป็นอยู่อย่างนี้ร่ำไป จนจิตใจของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เข้าใจในสัจธรรม ชินชาในสิ่งที่เป็นไป แล้วก็เริ่มที่จะอยากรู้ อยากเรียนรู้ถึงสัจธรรมชีวิต บางคนถึงขั้นจะออกบวช ออกบวชไปเลย สละความสุข ความร่ำรวย ทิ้งสมบัติพัสถาน เดินหน้ามุ่งสู่พระธรรม มุ่งสู่นิพพานไปเลยก็มี ทุกคนเกิดมานั้นต่างก็มีหน้าที่ แต่หน้าที่ของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น หนักหน่อย สาหัสหน่อย หนักกว่าคนอื่นมาก ไม่มีเรื่องใดเป็นเรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งนะคะ มีเรื่องของโชคชะตา มีเรื่องของบุญกรรม เวรกรรมกำหนดมาแล้วทั้งนั้น ลิขิตฟ้านั้นมีอยู่แล้ว ดังคำที่ว่า สามสิบ ลิขิตฟ้า เจ็ดสิบ ต้องฝ่าฟัน ดังนั้นทุกคนในเมื่อเรามีกรรมเป็นตัวกำหนดชีวิตของเรามา สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีอีกตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะต้องลิขิตเอง และเราลิขิตเองได้ ดังนั้นทำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ด้วยตัวของเรา ลิขิตชีวิตเราด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ เราจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ส่วนมากมักจะอายุยืน น้อยคนนักที่จะลาโลกไปในวัยห้าสิบหกสิบ นั่นเป็นเพราะเขารีบมาเกิด เขารีบมาสะสางกรรม แล้วก็รีบหมดกรรม แต่โดยส่วนมากผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีอายุยืน จะเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นผู้ที่แก้ไขปัญหาเก่ง เป็นผู้ที่เข้าใจโลก เข้าใจโชคชะตา สามารถที่จะปรับจิตปรับชีวิตให้อยู่กับอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาได้แบบสงบ และทนทานในทุกสภาวะ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งหมดทั้งสิ้นคะ หากใครที่กำลังท้ออยู่ คุณต้องฟัง ฟังบทความนี้ให้จบ หากใครที่ผ่านการทดสอบจากสวรรค์ แล้วคุณได้ผ่านเกมนั้นแล้ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คุณจะได้พบกับโอกาส ได้พบกับความเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาชีวิตคุณ ไปในทางที่ดี เป็นเวลาที่พลังงานดีๆ ของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะกลับมาสร้างปาฏิหาริย์อีกครั้ง คุณจะมีโชค มีลาภอย่างฟุกๆ อย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ อย่าถามว่าฟลุกแบบไหน เพราะมันเป็นความฟลุกแบบไม่มีใครคาดคิดได้นั่นเอง จึงตอบไม่ได้ว่าโชคลาภของคุณจะมาแบบไหน และจะมากน้อยแค่ใด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับบุญและกรรมที่คุณทำมา หากคุณทำบุญมาก เรื่องราวของโชคลาภของความทุกข์นั้น มันก็จะเป็นไปตามบุญวาสนาของคุณ หากคุณทำบุญไว้น้อย โอกาสที่คุณจะมีโชค มีลาภ ก็จะเหมือนจะน้อยตาม เมื่อคุณได้พิสูจน์ให้สวรรค์เห็นแล้วว่า คุณเป็นคนที่สมควรที่จะได้รับ ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เรียกว่าสวรรค์เปิด เพื่อให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ได้ประสบความสุข ได้ประสบความสำเร็จ ใครที่ป่วยออดออดแอดแอด หากคุณปฏิบัติ หากคุณทำดี หากคุณทำทาน หากคุณทำสมาธิ หากคุณถือศีล ซึ่งทั้งหมดนี้เรียกว่าเป็นการสร้างบุญบารมี ถ้าคุณทำถึงแล้ว แม้ว่าคุณจะติดติดขัดขัดในช่วงต้นปี แต่หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป ชีวิตคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในโชคชะตาอย่างมาก จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สุขภาพคุณก็จะดีขึ้น ชีวิตคุณจะดีขึ้น การงานคุณจะดีขึ้น การเงินคุณจะดีขึ้น ความรักคุณ ครอบครัวคุณจะดีขึ้น ดีขึ้นมากแค่ไหน ดีขึ้นมากอย่างไร คุณต้องกลับไปถามตัวเองว่าคุณสร้างบุญบารมีมากแค่ไหน คุณชดใช้กรรมอย่างไร และที่สำคัญคุณได้ทำบุญ แล้วคุณได้ทำบาปร่วมไป ร่วมกันไปหรือเปล่า หากว่าคุณทำบุญ แต่คุณละเว้นการทำบาป คุณก็จะได้รับผลบุญนั้นอย่างเต็มที่ แต่ถ้าคุณทำบุญแล้วยังทำบาปไล่ตามกันไป โอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนั้น มันก็จะดูเหมือนจะมีทางเป็นไปได้น้อยมาก เพราะฉะนั้นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่าน หากคุณคิดว่าคุณได้ทำบุญ คุณได้ทำทาน คุณได้ถือวิปัสสนา ทำดีอยู่แล้ว แต่ศีลห้าของคุณนั้นไม่ถึงพร้อม คุณยังทำประพฤติไม่ดีอยู่ ในขณะเดียวกัน คุณก็ทำบุญไปด้วย คุณคิดได้อย่างไรว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ในเมื่อกรรมชั่วก็ยังวิ่งไล่ตามคุณ ดังนั้นขอให้คุณทุกท่านที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มองให้ออกว่าการที่ชีวิตจะดีขึ้นนั้น อันดับแรกแล้วคือการหยุดกรรมชั่ว หยุดคิดไม่ดี หยุดทำไม่ดี หยุดพูดจาไม่ดี แล้วก็มาสร้างสรรค์ทำแต่สิ่งที่ดีๆ ความที่ไม่ดี กรรมที่ไม่ดี ของเราจะถูกชดใช้จนขาวสะอาด แล้วก็ตั้งกองบุญเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต เสริมกุศลทำบุญบารมี สร้างเป็นกองบุญไว้ให้ตัวเอง ชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้คุณมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็บอกตัวเองว่าเราจะปรับปรุง จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นให้ได้ เริ่มต้นเลยได้ฟังคลิปนี้จบตอนไหน ขอให้คุณตั้งใจเอาไว้เลยว่า คุณจะเริ่มที่จะพัฒนาตัวเอง ที่จะทำให้ชีวิตตัวเองนั้นดีขึ้น จงรักตัวเอง รักตัวเองให้เป็น ถ้าคุณรักตัวเองเป็น คุณก็จะทำให้ตัวเองมีความสุข คุณจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้น หากคุณรักคนอื่น คุณต้องรักตัวเองก่อน เมื่อคุณดีขึ้นแล้ว คุณจะสามารถที่จะเผื่อแผ่ใครก็ได้ คนที่คุณรักขอให้คุณรักตัวเอง แล้วพัฒนาตัวเอง ทำตัวเองให้ถึงพร้อม อุปสรรคปัญหาทั้งหลายแม้จะเข้ามา เราเชื่อว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นผู้ที่มีจิตใจห้าวหาญ เข้มแข็ง แข็งแกร่ง เชื่อว่าคุณจะไม่ไหวหวั่น คุณจะเข้มแข็ง คุณจะมั่นคง พลังแห่งบุญบารมีและความดีที่คุณสะสมมานาน จะส่งให้คุณฟันฝ่าทุกปัญหาไปได้ และเมื่อฟันฝ่าไปได้แล้ว โชคลาภเงินทอง ความสำเร็จ งาน เงิน สุขภาพ ความรักจะเข้ามา จะถาโถมมาหาคุณ อย่างที่คุณไม่ได้คาดฝัน ดวงคุณกำลังเปิด คุณต้องทำตัวให้ผ่าด่านสวรรค์ให้ได้ เพราะปีนี้นั้นหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนไปแล้ว ชีวิตคุณนั้นจะบอกให้รู้เลย ถ้าบุญบารมีของคุณพร้อมอยู่แล้ว ชีวิตคุณก็จะได้รับแต่สิ่งที่ดี มีแต่สิ่งดีงาม มีแต่ความสำเร็จเข้ามาอย่างแน่นอน ขอให้คุณอดทนฟันฝ่า ฝ่าด่านสวรรค์ให้ได้จนถึงสิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ พัฒนาจิตใจทักษะ จัดการการงานทุกๆเรื่องราว ให้พร้อมตั้งแต่วันนี้ อย่าได้หยุดฟันฝ่าทุกอย่าง อย่าได้ท้อ คุณเข้มแข็งอดทน และแข็งแกร่งอยู่แล้ว ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่เคยเหนื่อย ที่เคยท้อ ขอให้คุณลุกขึ้นมารักตัวเอง สร้างความสำเร็จให้ตัวเอง อย่าได้ท้อ อย่าได้ท้อถอยต่อทุกปัญหา ขอให้คุณรู้ว่าคุณคือคนเก่ง ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ไปพบกับความสุขความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทุกๆท่าน ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ